กรมอุตุประกาศประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศโดยระบุว่า ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2563 โดยลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยที่ระดับความสูง 100 เมตร ถึงความสูง 1,500 เมตร ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือลมตะวันออก ส่วนลมระดับบนที่มีความสูงตั้งแต่ 5,000 เมตรขึ้นไป ได้เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตก ประกอบกับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยตอนบนลดลงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเกือบทั่วไปแล้ว อย่างไรก็ตามในช่วงเริ่มต้นของฤดูหนาวในปีนี้ ลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงแปรปรวน โดยจะมีฝนตกในบางช่วง แต่ปริมาณไม่มากนัก ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไป